สวัสดีครับ วันนี้จะพามาพบกับรถ Ford Mustang Mach-E รถไฟฟ้า EV 100% นะครับ รถรุ่นนี้มีน้อยในท้องตลาด คันนี้เป็นสีฟ้าสวยมากนะครับ ก็เป็นรถที่ลูกค้าอยากจะได้ล้อแม็กนะครับ ซึ่งล้อแม็กที่ผลิตออกมาเพื่อจำหน่ายกับรถ Ford Mustang รุ่นนี้ ไม่มีสเปคที่จะตรงนะครับ ทางเรา Manitcentermax ก็มีแนะนำล้อให้กับลูกค้า ตัวนี้เป็นล้อ COSMIS FORGED LP6 นะครับ COSMIS FORGED ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ Forged 100% นะครับเป็นล้อที่สั่งตัดขึ้นมานะครับ LP6 เนี่ยจะเป็นล้อในสเปคสีทองนะครับ ที่มีอยู่ในสเปคคือเป็นล้อสีทอง เราสั่งสี custom ขึ้นมาใหม่เป็นสีดำเงานะครับ เป็นสเปคของ Mustang เลยนะครับ ในสเปคนี้เนี่ยล้อขอบ 20 ล้อหน้าเนี่ยกว้าง 8.5 Offset อยู่ที่ 32 นิ้วนะครับ ขอบ 20 กว้าง 8.5 Offset 32 ในล้อหน้าตัวนี้ ส่วนล้อหลังเนี่ยกว้างที่ 9.5 Offset 35 นะ Mustang เนี่ยเป็นรู 5 รู 108 นะครับ ซึ่งไม่สามารถใส่กับรถรุ่นอื่นๆ อย่างรถญี่ปุ่นทั่วไปได้นะครับ ตัวนี้เขาเป็น 5 รู 108 ซึ่งก็ต้องสั่งผลิตขึ้นมา COSMIS FORGED เนี่ยรับสั่งผลิตได้ทุกสีทุกลาย ตามความกว้างและ Offset ของรถในแต่ละรุ่นนะครับ ตัวนี้หน้า 8.5 หลัง 9.5 ใส่คู่กับยางล้อหน้าเนี่ยเป็นเบอร์ 245 45 20 นะครับ เป็นยางของ PIRELLI นะฮะ ล้อหลังเนี่ยเป็น 275 40 20 ของ PIRELLI เช่นเดียวกันนะครับ ล้อหลังเนี่ย 27 แบบกว้างๆเต็มๆเลยนี่ล้อหลัง 27 กว้างๆเต็มๆนะครับ คันนี้เนี่ยยังมีความพิเศษนิดนึงก็คือน็อตล้อของ Mustang เนี่ยไม่สามารถใช้น็อตล้อทั่วไปได้ แล้วก็น็อตล้อติดรถก็ใส่กับล้อ Forged ตัวนี้ไม่ได้ด้วย ทางร้านก็มีสั่งให้น็อตล้อของ VOSSEN นะฮะ VOSSEN Forged น็อตล้อนี่ก็เป็น forged เหมือนกันนะครับ เป็นอลูมิเนียม forged เช่นเดียวกันนะน็อตล้อเนี่ยเป็นเกรดอลูมิเนียม 7075 ซึ่งเป็นเกรดอลูมิเนียมที่แข็งกว่าล้อ forged อีกนะครับ ซึ่งเป็นเซตสำหรับ Ford Mustang ตัวนี้ได้เลยฮะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะเต็มมากขนาดไหน แล้วก็ฝากไว้กับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการหาล้อใส่กับรถของท่าน อาจจะเป็นรถที่มีในท้องตลาดน้อย หรือว่าเป็นรถที่หาลายล้อแม็กแล้วไม่ถูกใจติดต่อเข้ามาที่ Manitcentermax ฮะเรามีลายล้อให้เลือกเยอะ แล้วก็มีล้อแม็ก forged หลายๆแบรนด์นำเสนอกับท่านนะครับ และก็ใช้เวลาสั่งตัดอยู่ที่ประมาณ 45 ถึง 60 วันนะฮะ เราสามารถเลือกสีได้เลือกประเภทก้านได้ เลือกความกว้างของล้อ Offset ต้องการให้เต็มซุ้มหรือล้นออกมาอีกนิดหนึ่งยังไงก็ได้นะครับผมฝากไว้กับ Manitcentermax นะครับ Manitcentermax มี 2 สาขานะครับ สาขาสตรีตรงข้ามบขสใหม่ แล้วก็สาขาเจ้าฟ้าตรงข้ามคิงพาวเวอร์นะครับเดี๋ยวดูเราใส่ล้อให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าใส่ออกมาจะสวยขนาดไหนครับ
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me, ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play. Go and break it down for a nigga. Go and break it down just a little. Had love for a nigga, but they